โอเค เรามาดูกล่องสุ่มของ Real Technique กันนะคะ อันนี้สั่งไปใน Facebook เนาะ เป็นกล่องสุ่มราคา 990 หรือ 999 เนี่ยแหละค่ะ เยอะมาก คือแบบกล่องเบ้อเร่อเทิ่มมาก โอ้โห ว้าว เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูว่ามีอะไรมั่ง แต่คือแบบคุ้มมากอะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะคะ โอเค เรามาแกะออกจากกล่องกันแล้วนะ ก็จะออกจากถุงกันแล้วเนาะ ทุกคนคือมันคุ้มมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือประเมินราคาไม่ได้ <laughs> ไม่ทราบจริงๆว่าแต่ละชิ้นนี่คือเท่าไหร่บ้างนะคะ แต่คือแบบเมื่อก่อนเคยซื้อประมาณเซตแค่อย่างเงี้ย มันก็เป็นพันแล้วอะอันนี้คือแบบจุกๆค่ะ กล่องสุ่มนะคะของ Real Technique เนาะ ไม่รู้ว่าใน Facebook ตอนนี้หมดหรือยังนะคะ ยังไงเพื่อนๆสนใจลองดูได้เขาว่ามีจำนวนจำกัดเนาะ ป่านนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วแหละ ให้ดูกันนะคะ คือแบบ โอ้ เลิศจริงๆของนะคะ ได้ใช้ทุกอย่างแน่ๆเลย คือเฉพาะตัวนี้ก็น่าจะแบบแพงมากแล้วอะคาบุกิอะไรงี้ปะโอเคนะคะ วันนี้มาเปิดกล่องสุ่มของ Real Technique ให้ดูกันเท่านี้นะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะ บ๊ายบายค่ะ